สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะทำ What's on my iPhone สิบสาม กันนะคะนี่นะคะ จะเป็น iPhone สิบสาม ที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านหน้าจอขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ สาม สอง หนึ่ง เริ่มเลยนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นของ iPhone นะคะ ก็จะมีแบบ FaceTime ปฏิทินรูปภาพ กล้องเมล นาฬิกานะคะ แผนที่ สภาพอากาศ อะไรแบบนี้บลาๆๆไป อย่างต่อไปจะเป็นหน้าที่เราแบบโหลดมานะคะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี่เลยค่ะ เป็นเวยป๋อนี่นะคะเวยป๋อของเรา เข้าติดตามได้นะคะ มีประมาณหนึ่งคน อย่างต่อไป Instagram นะคะ กดใจไปหนึ่งกลุ่ม นี่นะคะเป็น ไอ จี ของเรา อยากให้มีสัก สามหมื่น อะ ทำได้ปะ คุณแม่ อย่างต่อไปก็จะเป็น Facebook นะคะ นี่เขาไม่เปิดเนาะ แล้วก็จะเป็น X ก็ไม่เปิดเหมือนกัน จะเป็น Message YouTube นะคะ Google อันนี้แอปวิไลนะคะ เป็น TikTok ก็อยากจะให้พี่ติดตามเยอะๆ คุณแม่ นี่นะคะ TikTok ของเราก็จะมีประมาณนี้เลย สองร้อย กว่าคน น้อยอ่ะ ก็จะเป็น Shopee Line Spotify นะคะ Google Map อันนี้เป็น YouTube Studio เนาะ เอาแบบดูผู้ติดตาม แล้วก็จะเป็นแอปธนาคาร อันนี้กรุงเทพป่ะ ออมสิน กยศ อะไร บลาบลาบลา TikTok หน้าต่อไปก็จะเป็น Pinterest Ice Cream แล้วก็ Seven My Mo My ไม่ใช่ค่ะ My เอ ไอ เอส เนาะคุณแม่ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ English Score ไว้ทดสอบภาษาอังกฤษเกมนะคะ บลาบลา Free Fire Rocket Block Blast เหมยตู แล้วก็ อาร์ วี นะคะ ก็ขอจบการ What's on my iPhone สิบสาม มาครั้งนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ คือไม่ต้องถามว่ามันตาหลีเพราะว่ามองกล้องนี้ ไม่ได้มองกล้องตรงนี้ ถ้ามองกล้องในตามันจะแบบว่าปกติใช่ป่ะ เอาขอกดก็ขอจบการรีวิวไว้นี้ก็อย่าลืมกดใจกดแชร์เลยนะคะ บ๊ายบาย